ตั้ง ตัดไม้ยังไงบ่ขาด ไม่เอามีดนะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งมอดไม้ครับ
นี่
มันจะไล่สด
ละเอียดของคน
มอดไม้ครับพี่น้อง ต้นไม้ครับต้นไม้มันอยู่บ้านพักครูครับผม ตัดออก
ก็หาที่หก หกไว้
แม่นบ่
ทำความสะอาดครับ
ไม่ยังตอบกันอยู่ ตรวจสอบที่ไม้อะไรที่บ้าง
เป็นไม้น้ำใยครับผมไม้น้ำใยแต่ว่ามันบ่เป็นหน่วยครับ ใบคุ้มบ้านพัก
เกิดมาตั้งแต่เปิดวิไลมามันไม่เป็นเสียง
พันดูใบ
มันดูใหม่
พันธุ์ดูไบ
พัดดูไปพัดดู
ไม้ต้นน้ำใยครับ มันบ่แม่นพันธุ์
พันจักรพรรดิ
เป็นหน่วยครับมันอันนี้มันพันธุ์ดูไบครับ
ยังหนาฝน
นั่น ให้มันกินจะครับเลย
ฝาก
บักยกให้มัน
ปลูกมายี่สิบกว่าปีแล้วครับบ่เป็นหน่วย จัดการครับเอาไปแปรรูป
ย่านหลาย
เวียกับไม่เฮ็ด
เรียกกับบ่เฮ็ด
ทำความสะอาดบ้านพักครูครับ ตัดต้นไม้ออกครับนี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งต้นมะขามเทศครับ ไปเอาบันไดบ่เห็นบันได <laughs> นี่บ้านพักครูครับผม นี่ต้นต่อไปครับผมต้นบาต้นนี้ครับคุ้ม ต้นใหญ่อยู่ครับผม ต้นต่อไปครับกดตัวนี้ปุ๊บ
ค่อยๆไล่ขึ้น
ถ่าย
คนลนมาน้ำงาใหม่เด้อ
มาละ โอ้นี่คนละงา
ตัวนี้มันเกะกะไหม
เลื่อยไปเลื่อยมาลนลงมาน้ำกัน
ว่ามันดินพลังเกิด
มันสิย่อยเฮาวะนี่
น้อย
บ่ย่อยดอก เบิ่งแล้ว
เอาคือบ่ปลูกงานี่สิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิปลูก มันบ่ย่อย มันไม่ย้อยให้เลย
เวลาปลูกปลูกเนี่ยผมสิ ปลูกไว้เดี๋ยวผมสินั่นปล่อยย้อนเอา
พูดนี่หมายถึงว่าปล่อยปล่อยก่อนตีล่ะ
ผมสิย้อนเอา
มาหอด
ว่าเขาว่าเป็นหยังก็ค่อยๆปล่อยเอา
แต่ว่าให้มันออกจากนี้
เออ
ให้มันออกจากนี้มันมาอยู่ซื่อนี่เขาก็ปล่อยด้วย
ตัดต้นบักลำไยเดี๋ยวลองว่า
บ่ถึงยังว่าเสียมันสั่น
โอ้ยยังครับผม ปล่อยออก มันยันได้อยู่
ย้อนได้บ่อย่าให้งาตัวเห็นฝาดไปพุ่นเด้อ
บ่ครับบ่
เดี๋ยวเด้อ
ได้อยู่
ขอย้อนลง
ฮะ
ถึงบ่ ปล่อยเลยบัดนี้ปล่อยเลย
เอา จวดจ้า
งาจะฝาดเขาใน
จวดจ้าครับพี่น้อง จวดจ้าครับ